ขอเชิญพี่อาร์ตและก็พี่เกิร์ลด้วยนะครับเชิญครับด้านหน้านะฮะเด็กๆขยับมาเลยครับตอนนี้มอบเงินเป็นการกุศลจากพวกเราชาว Love Sick ทั้งหมด สองหมื่น บาทขอเสียงปรบมือ คุณยุพเรศก็จะมอบช่อดอกไม้ให้กับพี่อาร์ตนะฮะในส่วนของประธานกรรมการบริษัทเวลตี้เอ็นเตอร์ไพรส์นะผู้ผลิต Love Sick เป็นการขอบคุณในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะฮะกับเรื่องราวดีๆของการจัดงานไทย Japan Anime and Music Festival ครั้งที่ห้าครับ ขยับมาอีกนิดนึงครับเด็กๆอ่าโอเค ไว้กับตันนะฮะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ขอให้พี่เกิร์ลมีความสุขเพราะว่าวันเกิดเพิ่งผ่านมาสามวันนะพวกเราชาว Love Sick ขอบคุณพี่เกิร์ลมากๆเลยนะที่ให้โอกาสพวกเรามาบนเวทีแห่งนี้ขอให้มีความสุขตลอดไปขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่เกิร์ลยุพเรศเอกธุระประคันนะฮะประธานกรรมการบริษัท จี ยู Creative จำกัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะเอาละตอนนี้กลับมาพูดไปอย่างสูงน้องๆถอยหลังนิดนึงนะฮะพี่อาร์ตอยู่ก่อนขอเชิญในส่วนของสปอนเซอร์ที่น่ารักศรีอยุธนะฮะคุณสุรีพรทองดีคุณต่อตระกูลอิงคตคุณคงคาทน คงคาทรปัญญามั่นคงนะฮะเชิญทั้งห้าคนบนเวทีครับแล้วก็ขอเชิญพี่อาร์ตเป็นตัวแทนจับรางวัลผู้โชคดีอีกห้าครับ เสื้ออ่าเพราะว่าเวลาน้อยแล้วนะจ๊ะ เอาละพี่อาร์ต มอบก่อนแล้วก็ให้น้องๆถ่ายภาพนะฮะ น้องๆแทรกกลางเลยครับแทรกเอาสี่คนแทรกกลางห้าคนเลยจ้าเด็กๆข้างหน้าขยับเข้ามาครับจะได้เป็นภาพสวยๆนะครับ และเดี๋ยวก็ต้องขอบคุณในส่วนของน้องๆตอนนี้ถ่ายภาพกันก่อนอ่ะเชิญเชิญเอาพี่อาร์ตพี่อาร์ตยืนก่อน อ่ะเชิญนะฮะ one two three action three two one action two one three action อ่ะโอเคขอบคุณมากขอเสียงปรบมือด้วยกับผู้โชคดีนะฮะ พักผ่อนเลยในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญตัวแทนจากวุฒิศักดิ์คลินิกขอเรียนเชิญจากตัวแทนช่องเก้าอสมทโมเดิร์นไนน์ทีวีขอเรียนเชิญตัวแทนจาก จี เอ็ม ที วี เอ ไอ เอส Calling Melody ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญตัวแทนจากเครื่องสำอาง เอ็ม ที ไอ อุ๊บบีแมกกาซีนออนไลน์ชุดนักเรียนน้อมจิตรองเท้าอีโต้และในส่วนของเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะฮะบนเวทีขอเรียนเชิญครับ ย้ำนะ ซีดียังมีขายจากอุ๊บบี นะ ซีดีเพลงยังมีขายจากแกรมมี่จองก่อน pre-order นะฮะหมดแล้วหมดเลยและมีส่วนของเสื้อเนี่ยนะครับ